ไปแล้วครับแทงไปลูกกุลิตครับลูกนี้ไม่ยิงเองครับต้องเปิดครับ เราจะมาสายเปิดมงเราต้องมงครับ <laughs> เราบอกเราจัดทีมเน้นเปิดมงเราต้องห้ามส่งและยิงให้ชัวร์ครับเอามงอย่างเดียวครับใครที่สนใจร่วมทายผลฟุตบอล Premier League ประจำเดือนสิงหาคมนะครับมีรางวัลต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad และเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้นะครับแอดไปที่ ไลน์ แอท สปอร์ตคลิก ได้เลย โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับการจัดทีมมหาเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วทีมเนี้ยที่ผมจะตั้งใจจะจัดเนาะคือจริงๆมันมีงบ สองแสนสามหมื่น ล้านนะครับแล้วก็มีเดยองอีก เจ็ดหมื่น ล้านก็ตีไปประมาณ สามแสน ล้านนะครับก็คือ สามแสน ล้านวันนี้ผมจะจัดทีมแบบแนวเมตาแล้วก็เปิดหม่งครับซึ่งก็เน้นไปทางที่แบบปีกต้องเปิดแม่นหน้าต้องหม่งได้ตัวใหญ่ยิงได้วิ่ง เอ ไอ ได้ดีนะครับหน้าตาทีมที่ผมคิดไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับปึ้ง นี่ครับก็จะมีด็อกบาร์เดบรอยนะครับก็เล่นหน้าเดี่ยวเนาะเราจะเน้นแบบแนวแนวทะลุช่องแล้วก็เปิดหม่งได้ปีกต้องเปิดแม่นครับเน็ตเวทผมก็จะเน้น icon ด้วยเนาะก็คือถ้าเกิดตัวไหนได้ icon ก็จะเอา icon ซึ่ง มันก็ได้ icon อยู่สองตัวครับก็คือด็อกบาร์เน็ตเวทนะครับแล้วก็มีมาเน่ครับมีกุลิตมีเดยองที่มีอยู่แล้ว back four จะเป็นเตโอเอ็มบาบูครับ ฟานไดแล้วก็วารานนะครับทุกคนมาลองดูกันครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมูลค่ามันจะเท่าไหร่บ้างจริงๆแล้วผมก็พอคำนวณเงินไว้บ้างแล้วครับว่ามันจะได้นักเตะอะไรยังไงนะครับก็ด็อกบาร์ผมซัดบวกหนึ่ง นะครับผมซัดบวกหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวบวกสองอ่ะค่อยมาตีเองที่หลังเนาะเพราะมันเป็นเป็นตำนานที่คนรู้เนาะตำนานนี่เอาแบบนักเตะกากๆมาตีอ่ะเมื่อไหร่ก็ติดนะครับตัวแรกไปเลยครับด็อกบาร์ครับตัวที่สองครับ เค ดี บี ครับเควินเดอะบอยนะครับก็ผมมองไปทาง เอ็ม ซี ครับทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วผมมาเปรียบเทียบอยู่สองปีผมเปรียบเทียบ เอ็ม ซี กับ ยี่สิบ ยู ซี แอล แต่พอมาเปรียบกันจริงๆกับ stat มันดูเท่ากันนะแต่พอดูข้างในอ่ะ เอ็ม ซี ดีกว่าแบบคนละเรื่องเลยครับ ความเร็วเอ่ย speed ต้นเอ่ยการวางบอลเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยด้วยราคาหมื่นหนึ่งอ่ะบวกห้า เอ็ม ซี ดีกว่าครับต่อไปครับไปที่ปีกครับผมไปที่ซาดิโอมาเน่ก่อนละกันนะครับซาดิโอมาเน่เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมานานแล้วด้วยความที่แบบ เขาเรียกอะไรมะขามข้อเดียวตัวเขาตันมากเวลาเล่นใช่ไหมครับวิ่งเร็วด้วยนะครับและที่สำคัญครับถนัดสองเท้าครับแล้วก็พลังเปิดบอลเนี่ยค่อนข้างเยี่ยมครับหนึ่งร้อยจริงๆหนึ่งร้อยถือว่าต่ำนะแต่ผมมองว่ามาเน่เนี่ยมันต้องมีตัวที่แบบเขาเรียกอะไรอะเลี้ยงได้เลี้ยงบอลได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเลี้ยงบอลได้ปุ๊บแล้วได้ไปเปิดโล่งๆเนี่ยมันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ มาเน่ไม่มีคนขายนะผมก็โอ้สงสัยคงต้องรับสูงไปเลยนะครับ ไม่มีคนขายครับเดี๋ยวได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวว่ากันครับต่อไปครับ เน็ตเวทครับ เน็ตเวทผมมองไปทาง icon เนาะ ก็อย่างที่คนรู้นะเน็ตเวท icon ทุกคนโหห้าหมื่นล้านเลย นะครับเดี๋ยวค่อยไปตีบวกสองเองครับครบเครื่องครับเนเวท icon เป็นหนึ่งตัวที่ครบเครื่องที่สุดในตำแหน่งปีกนะครับสองเท้าวิ่งไม่ช้าไม่เร็วเปิดบอลดีส่งบอลดีปั่นได้ดีครับเลี้ยงเองชงเองได้หมดครับต่อไปครับเรามาที่กองกลางครับกองกลางก็เป็นใครไปไม่ได้เนาะนอกจากลุดกุลิตเนาะยังไงก็ต้องมีนะครับลุดกุลิตยังไงก็ต้องมีครับบวกแปดครับคือตัวนี้ผมไม่ต้องพูดพลังเนาะเพราะว่าพลังมันก็ค่อนข้างโอเคเขาเรียกสมดุลทุกตำแหน่งดีกว่า นะครับพลังกุลิตเนี่ยสมดุลทุกตำแหน่งเลยนะครับก็คือง่ายๆคือเป็นตัวที่ครบเครื่องครับสมควรมีอย่างน้อยหนึ่งตัวในทีมครับ และก็เดยองเนาะอีกตัวหนึ่งเป็น ซี ดี เอ็ม คู่กันนะครับซึ่งเดยองผมก็มีบวกแปดอยู่แล้วนะครับต่อไปครับเรามาที่ back four ครับเตโอผมไม่รู้ว่าจะมีบวกหนึ่งให้ผมซื้อไหมนะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนปรับราคาลงนะครับโอ้โหเฮียแล้วกูต้องซื้อบวกหกก่อนเนี่ยไม่ไหวนะ งั้นผมซัดไปที่บวกห้าแล้วกันครับ สามพัน เอ็ม ผมรับสูงไว้เลยนะ ผมรับบวกห้าสูงไว้เลยเผื่อมีคนขายให้คือมึงมึงซื้อบวกหนึ่งได้มึงขายบวกห้าพี่ก็ได้น้องชายนะคุ้มแล้ว สามพัน เอ็ม คุ้มแล้วครับต่อไปครับฟานไดครับเวอร์จิลฟานไดครับต้องบวกห้า เอ็ม ซี ครับทำไมถึงผมถึงต้องเล่นบวกห้า เอ็ม ซี ครับทุกคน เอฟ พี เหลือแค่นี้ครับ <laughs> เอฟ พี คำนวณมาเป๊ะๆประมาณนี้ครับจะให้เล่น ที วาย มันพี่พี่มองว่าราคา ที วาย ตอนเนี้ย มันสูงไป นะครับมันสูงไปนะครับถ้าเกิดเทียบกับกับ เอ็ม ซี อ่ะพี่มองว่า เอ็ม ซี ยืนตำแหน่งได้ดีกว่านะครับในเกมเนี้ยความเอ๋อ เอ็ม ซี อ่ะจะน้อยกว่านะครับแต่ ที วาย มันก็ได้ได้ความเร็วได้ speed ต้นเนาะแต่เราเราคิดว่าในเกมอ่ะความเอ๋อแม่งสำคัญต่อไปครับวารานครับบวกห้า บี โอ อี ครับตัวนี้ผมไม่ต้องพูดเลยเนาะเป็นตัวที่แบบใครๆก็มีเนาะใครๆก็ซื้อนะครับ เอ็มบาบูครับก็ เช่นกันครับ ตัวนี้ใครๆแม่งก็ซื้ออะนะครับไม่รู้ว่ามีไหม โอเคมีอยู่ใช่ไหมพันหนึ่งอะโอเคพันหนึ่งแล้วกันครับทุกคน พันหนึ่งก็แพงแล้ว นะครับโอเคเรียบร้อย ซื้อมาได้แล้วครับทุกคนโอ้ มีหลายตัวเหมือนกันนะที่ยังไม่ได้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวที่ยังไม่ได้ครับทุกคนไม่เป็นไรครับผู้รักษาประตูครับกูตัวครับทั้งหมดก็จะ เอฟ พี สองร้อยพอดีนะครับกูตัวก็บวกหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปตีบวกเองครับทุกตัวพวกนี้เดี๋ยวค่อยไปตีบวกเองเนาะเงิน M เหลืออยู่ หมื่นแปดพัน นะครับไว้เดี๋ยวยังไงผมจะมาเสริมสำรองเพิ่มนะครับก็ตอนนี้นะครับทุกคน นักเตะที่ผมได้นี่นักเตะที่ผมซื้อนะครับก็เป็นชุดนี้เลยครับปึ้งนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังรับอยู่นะครับมีมาเน่เนี่ยดูท่าทางจะได้ยากเพราะโดนดักสูงอยู่แต่ตัวอื่นเราดักสูงไว้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวพอได้นักเตะแล้วผมจะมาจัดทีมให้ดูแล้วกันนะครับเนาะไปไปรอดูการจัดทีมเลยแล้วกันครับผม มาครับทุกคนหลังจากที่ผมได้นักเตะครบเรียบร้อยแล้วนะต้องบอกก่อนว่าพวกกุลลงกุลลิตหรืออะไรพวกเนี้ยไม่ได้บวกนอกเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกตำนานผมจะไปตีบวกสองนะครับก็คือเอานักเตะกากๆมาตีเดี๋ยวมันก็ขึ้นได้แล้วก็พวกตัวบัคเดี๋ยวผมไปตีขึ้นบวกห้าบวกหกเองนะครับในทีหลังนะครับก็ แผนนี้ผมก็จะเล่นแบบแนวแนวแบบ เมตาเปิดหม่งนิดนึงนะมีแบบเลี้ยงได้ยิงได้หาช่องดีครับแล้วก็เปิดหม่งได้นะครับที่สำคัญต้องเปิดหม่งได้ด้วยนะครับก็มูลค่าทีมทั้งหมดก็ตีไป สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับมีเงินเหลืออีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็เหยียบเหยียบสามแสนล้านครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมที่ผมจัดเนี่ยสองแสนกว่าเนี่ยเกือบสามแสนเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับมันจะเปิดหม่งได้ดีไหมมันจะเล่นแนวเมตาเนี่ยเอาไปลุยแรงเนี่ยสู้คนอื่นได้หรือเปล่านะครับก็แผนใช้แผนนี้นะแท็กติกประมาณนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมใช้แท็กติกนี้นะยังไงก็ลองไปใช้ดูตามกันได้นะครับทุกคนก็ไปเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับไปไปดูไฮไลท์กันครับผมอ้าวตัดบอลได้ครับลูกนี้ เดอะบอย ไปแล้วครับแทงไปลูกกุลิตครับลูกนี้ไม่ยิงเองครับต้องเปิดครับ เราจะมาสายเปิดมงเราต้องมงครับ <laughs> เราบอกเราจัดทีมเน้นเปิดมงเราต้องห้ามส่งและยิงให้ชัวร์ครับเอามงอย่างเดียวครับด็อกบาร์ครับ นี่ตัวทีเด็ดเลยนะด็อกบาร์กับยูไอไอเน็ตเวทเนี่ยโอ้โหกระเด็น ปึ๊บเนี่ยผมจะเล่นลูกสูตรนะ ไม่รู้เขาดักได้ปะ เขาน่าจะไม่รู้โอเคสวยครับลูกนี้ แล้วก็เปิด <laughs> เน้นเปิดมงครับทุกคนจริงๆอ่ะปกติอ่ะสัญชาตญาณผมว่าผมต้องปาดนะผมจะแบบจะเรียกปาดหน้าเค้กอ่ะปาดหน้าเสือเข้าไปครับแต่นี้ไม่ครับ <laughs> เล่นเปิดครับทุกคน ด็อกบาร์ครับลงทุนซื้อด็อกบาร์ icon หลายหมื่น M มาแล้วไปครับเน็ตเวท เดอะบอย ลุดกุลิตลุดกุลิต ด็อกบาร์เอา ฝากบอลหน่อย อืมขึ้นไม่ได้ ด็อกบาร์ กุลิต ไปด็อกบาร์ครับ เดอะบอย ไปเดอะบอยด็อกบาร์โอ้โห โอ้โหยกด็อกบาร์ซ้ำหน้าแหกไปเลย ซ้ำไม่น่าแหกไปเลยด็อกบาร์บอกมงมาพอแล้วขอยิงบ้าง โอ้โหแต่ลูกนี้โกเหนียวนะ คือผมยิงแรงมากเลยนะจังหวะแรกอะผมแบบซัดเลยนะโกแม่งพุ่งแบบปฏิกิริยาแบบรวดเร็วมากครับ เดอะบอย นี่ครับไปแล้วกุลิตกุลิต ส่งกลับเดอะบอยเดอะบอยส่งกลับกุลิตเนี่ยเล่นง่ายๆครับเนี่ย total football ง่ายๆครับแล้วก็ด็อกบาร์ครับ วันนี้เหมือนด็อกบาร์มาจัดอยู่คนเดียว <laughs> เหมือนเหมือนไม่ได้จัดทีมครับเหมือนไฮไลท์ด็อกบาร์ไงไม่รู้ครับทั้งหม่งทั้งยิงครับทั้งยิงซ้ายทั้งยิงขวาครับทุกคน นี่ครับการเล่นอ่ะเล่นง่ายๆนะครับทุกคนเพราะว่าแผนเราอ่ะมันมันคือเราตัว meta ไงมันอันตรายทั้งเปิดหม่งอันตรายทั้งอ่าเขาเรียกว่าอะไรอันตรายทั้งภาคภาคพื้นนะครับทุกคน ไป เดอะบอยครับ เดอะยอง ด็อกบาร์ครับ ด็อกบาร์ ไปแล้วครับ ลุดกุลิต ลุดกุลิต ตอกส้นกลับมา เดอะบรอย เดอะบอยส่ง เน็ตเวท เน็ตเวทไป นี่ครับ เล่น ค่อยๆเล่นครับ ค่อยๆเล่นนะ ค่อยๆเคาะบอลครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย ฝั่งตรงข้ามเขาอุดหนักอย่างเงี้ยครับ พอเราค่อยๆเคาะเลยครับ ไม่ต้องรีบ นะครับ ไม่ต้องรีบครับ แล้วก็ถ้าเกิดแบบมี มีจังหวะที่แบบเล่นเร็วได้เงี้ย เราก็ค่อยๆเล่นอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม ลูกนี้จ่อมากนะ แต่ไม่เข้า ไม่เป็นไรครับทุกคน มา ด็อกบาร์เปิดเอง ด็อกบาร์เปิดเอง <laughs> โอ้ เกือบได้ เดอะยอง เดอะยอง ไม่ได้ครับ โอเค ได้อยู่ครับ เควินเดอะบอยครับ เน็ตเวท พาเวล เน็ตเวท พาเวล เน็ตเวท ยังไง หันหลังเข้ามาครับ เบิ้ลเข้าไป ด็อกบาร์อีกแล้วครับทุกคน เขาเรียกปาดหน้าเค้กครับทุกคน ปาดหน้าเค้ก อันนี้คือตั้งแต่ลูกจากเตะ corner เลยนะ มันเป็นจังหวะต่อเนื่องกันมาครับ corner ด็อกบาร์มาเปิดเฉยแล้วผมไม่ได้เซต นี่ครับ หักกลับเข้ามาแล้วก็ปาดหน้าเค้กครับ ลูกอย่างนี้ต้องหัดเล่นนะ มันเป็นลูกนวดที่ดีลูกนึงเลยนะทุกคน ลูกปาดเข้ามาครับ บางทีจะได้ก็ได้เลย เนม่าครับ มานี่ไม่เนม่า เดยอง เดอะบอย เดยองให้เดอะบอยครับลูกนี้ เนี่ยครับเป็นเหตุผลที่ผมเลือกเดอะบอยมาครับ จังหวะ killer pass จังหวะส่ง แล้วก็จังหวะซัด นี่นี่ขนาดโดนบังนะ โดนกองหลังบังเต็มๆเลยครับ แต่หายครับ วาราน killer pass ไปลูกนี้ สวย สวยครับ ด็อกบาร์ หลอกเองเลย หลอกเองเลยครับ หลอกเองกินเอง หลอกเองกินเองครับ โอ้โห โกพุ่งหนีบอล <laughs> โกแม่งพุ่งหนีบอลเลยครับทุกคน โกแม่งพุ่งหนีบอลเลยครับ ดูดิ โอ้ ทุกคนครับดูนะ โอ้ยิงกลาง <laughs> ผมยิงกลางประตูเลยโกแม่งพุ่งหนี เฉยครับทุกคน เอ็มบาบูครับ สกัดได้ครับ รีบไปครับ ต้องรีบครับ โดนนำอยู่ ไปเล่นช้าตามเขาไม่ได้ ไปแล้ว ด็อกบาร์ ด็อกบาร์เบิ้ล ด็อกบาร์ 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 โอ้โห low driven shot ตะข่ายขาดครับลูกนี้ เฮ้ย คืออันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจจะแบบให้ด็อกบาร์ยิงคนเดียวนะ จริงๆผมจะรีวิวไฮไลท์แบบทั้งทีมนะ แต่คือมันได้ไฮไลท์แต่ด็อกบาร์จริงๆเว้ย โอ้โห low driven shot ตะข่ายขาดเลยครับลูกนี้ คมมากครับลูกนี้คมจริงๆเลย ไปแล้วครับ เดยอง เน็ตเวท ไปครับ เดอะจอง เดอะบอย ไปแล้วลุดกุลิตลุดกุลิตหักกับเข้ามาด็อก ดีเย่ด็อกดีเย่ด็อกยังไงโหกองหลังแม่งเยอะเว้ย ไปแล้วครับกุลิตแทงทะลุเลย ปาดไหมปาดไหม ปาด โอ้ มันเลยมันย้อนไปนิดนึงครับ โอเค ไปแล้วครับ เดอะบอย กุลิต กุลิตหักกลับเข้ามา เดอะจอง เดอะจอง เย็ดแม่ โหโรนิโย เน็ตเวทครับ เดอะบรอย เดอะบอยเอาหน่อย ไปแล้วกุลกุลิตลุดกุลิตลุดกุลิต ฉายเดี่ยวไหม เดอะบอยปั่นอู้ เข้าสักทีเหอะหมาเย็ดแม่ ลูกนี้ผมลองเล่นลูกสูตรดิ โอ้โห ด็อกบาร์เปิดว่ะ ได้อยู่ โอ้โห เหี้ยละ ด็อกบา ด็อกบาไปเองเลยไปเองเลยด็อกบาบอก หลอกกลับเข้ามาปาดหน้าเค้กเรียบร้อยครับลูกนี้ คือแบบด็อกบาถ้าเกิดไม่ได้ยิงคือแม่งก็ assist อะครับทุกคน <laughs> มีส่วนร่วมทุกลูกครับทุกคนจะสิบลูกแล้วครับทุกคน ตัวแบกของจริงเนี่ยด็อกบา icon ดีมากจริงๆครับ ไม่ได้อวยครับก็โอเคครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากดูไฮไลท์ครับผมบอกเลยว่าสิบลูกนี่คือด็อกบามีส่วนเกี่ยวข้องทุกลูกครับไม่ยิงก็ส่งครับ ก็ ใครมีคอมเมนต์อะไรจะแนะนำจะติชมอะไรไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็จริงๆแล้วตอนนี้เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้รีวิว ไอ ดี ทีมหลักผมเลยครับทุกคน ใครอยากให้ผมรีวิว ไอ ดี ทีมหลักของผมที่ตอนนี้เสริม 21ts มาแล้วด้วยมูลค่าสองล้านล้านกว่าๆครับก็คอมเมนต์มาได้นะไว้เดี๋ยวผมว่าผมรีวิวให้ดูครับว่า ทีมเป็นยังไงบ้างแล้วก็เติมเงินกับเกมที่นี่ไปเท่าไหร่แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับไปแล้วครับน้องชายบ๊ายบาย